ถ้าวันนี้จะถามว่า คุณเป็นนักให้ความหมายกับทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นมาในชีวิตหรือเปล่า ลองทบทวนดูว่าคุณเป็นคนแบบนั้นไหมคะ แล้วถ้าใช่ คุณมีความสุขดีอยู่ไหม เพราะว่าเวลาที่เราหาความหมายให้กับทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของเรา ส่วนมากแล้ว เรามักจะให้เรื่องนั้นมีความหมายไปในทางลบเสมอ และหากว่าคุณบอกว่าไม่หรอกบางครั้งมันก็มีเรื่องราวดีๆอยู่ตรงนั้นบ้าง แต่มันก็อาจจะเป็นแค่ส่วนน้อยที่มันจะเป็นเรื่องดี เพราะว่าคนเราส่วนมากแล้วมักจะชอบคิดถึงเรื่องอะไรที่มันทำให้ตัวเองทุกข์อยู่เสมอ คุณเป็นแบบนั้นบ้างหรือเปล่าคะ อย่างเช่น ในวงสนทนามีใครสักคนเล่าเรื่องของปัญหาของเขาให้เราฟัง และเรื่องนั้นเราก็ดันฟังและรู้สึกอินกับเรื่องที่เขาเล่า อยากจะหาทางพยายามที่จะช่วยเหลือเขาในทุกๆทางที่เราพอจะทำได้ ประสานงาน ติดต่อ จนรู้สึกว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ แต่เมื่อเราพูดเรื่องนี้กลับไป เขากลับรู้สึกว่าเขาก็แค่เล่าให้เราฟัง หรือแค่พูดถึงเท่านั้น การตีความหมายของเรา เราก็รู้สึกอย่างเดียวว่าเมื่อใครสักคนกำลังพูดเรื่องบางเรื่อง และเรารู้สึกเข้าไปรับเรื่องนั้นตรงมาทันที ประหนึ่งว่าเป็นเรื่องของเราเอง คือเรื่องของการตีความหมายไงคะ เราอาจจะรู้สึกว่าถ้ามีใครพูดถึงเรื่องของความทุกข์ของเขาให้เราฟัง หรือเรื่องบางเรื่องเขากำลังต้องการความช่วยเหลือ และนั่นเมื่อเขาพูดกับเรา แสดงว่าเราถ้าช่วยเหลือได้เราก็ต้องทำทันทีใช่ไหมคะ แต่บางครั้งคนพูดอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นเลยก็ได้ค่ะ เป็นแค่ประโยคบอกเล่า แค่เล่าให้ฟัง เพราะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราเคยได้เป็นฝ่ายที่ได้คุยทั้งคนพูดและคนได้ฟัง เราเห็นเหตุการณ์ว่าใครบางคนสามารถที่จะเล่าเรื่องอะไรบางอย่าง โดยที่ไม่ได้รู้สึกเลยว่าจะต้องมีใครมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาพูดไป เขาแค่เล่าให้ฟัง ในขณะที่เราก็เห็นว่ามีใครบางคนพยายามอย่างยิ่งที่จะช่วยเหลือในสิ่งที่ได้รับฟังมา ช่วยในทุกๆทาง ด้วยความมีน้ำใจ แล้วสรุปแล้ว เรื่องนี้ใครผิดคะ เราเป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เรารู้แค่ว่าไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก แต่เราต่างคนต่างตีความหมายไปคนละแบบค่ะ แล้วถ้าเรามีความรู้สึกว่าจะต้องมีใครสักคนต้องมารู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี คุณคิดว่าเป็นฝ่ายไหนคะ ในเมื่อแต่ละเรื่องแต่ละอย่างที่เรารับข่าวสารมา หรือแม้กระทั่งว่ามีใครบางคนพูดเรื่องนั้นกับเรา เขาอาจจะไม่ได้หมายความอย่างที่เราคิด การตีความหมายเกิดจากประสบการณ์ของเราต่างหากค่ะ เราอาจจะเคยมีประสบการณ์ว่ามีใครบางคนเล่าเรื่องราวคล้ายๆแบบนี้ให้เราฟัง แล้วเขาต้องการความช่วยเหลือจากเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกๆคนที่ต้องพูดเรื่องนั้น เขาจะต้องการความช่วยเหลือจากเราจริงๆนะคะ แต่ถ้าเราบังเอิญเป็นคนที่แบกรับทุกเรื่องไว้ เพราะว่าเราก็แค่ตีความไปว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ และถ้าฉันเป็นคนนั้น ฉันจะทำทันที สถานการณ์นี้ความเป็นคนดีไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วมันจะกลายเป็นว่าคุณมีน้ำใจให้เขา แต่คุณกลับทุกข์ซะเอง เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการในสิ่งที่คุณช่วยเหลือเขา มีหลายคนที่เป็นแบบนี้ค่ะ และมีหลายเหตุการณ์ที่ต่างคนต่างเข้าใจกัน ผิดกันไปคนละทาง และคนที่เศร้า คนที่ทุกข์ ก็คือคนที่มีน้ำใจนั่นแหละค่ะ ความหมายก็คือ เราต่างคนต่างมองเห็นแต่ละเรื่อง มองเห็นแต่ละเหตุการณ์ด้วยความหมายที่แตกต่างกัน เราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจกันก็ได้ค่ะ เราเพียงแต่ว่าให้เข้าใจแค่ว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ต้องตีความก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรู้ความหมายของมันก็ได้ บางเรื่องยกตัวอย่างว่าในบางกรณีที่มีคนบางคนพูดแล้วทำให้เรารู้สึกแย่ เขาอาจจะไม่ได้ต้องการให้เรารู้สึกแบบนั้น หรือแม้แต่เขาอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่าคุณสามารถที่จะตีความในความหมายของบทความนั้นแล้วรู้สึกว่ามันแย่จริงๆ แค่คำพูดเป็นบางคำ เราก็แค่แปลตรงตัวเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องพยายามที่จะหาความหมายของมันให้มันแย่ลงไป คนเราเวลาที่จะมีความสุขหรือความทุกข์ นั่นคือมุมมองและทัศนคติของเราในการแปลความในแต่ละเรื่องแต่ละอย่าง ในขณะที่เวลาที่เรารู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องมันทุกข์มาก มันแย่มาก ก็เป็นเพราะว่าคุณอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับเรื่องแบบนั้นมาก่อน หรือถ้าจะคิดให้ดี คุณตีความหมายในเรื่องแบบนั้นในเชิงลบยังไงล่ะคะ และหากในกรณีนี้เกิดขึ้นกับคนที่คุณมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด เป็นคนในครอบครัว เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าแคร์ คุณจะยิ่งรู้สึกแย่ บางครั้งอาจจะรู้สึกถึงความโทษตัวเองก็ได้ว่าเราอาจจะทำดีเกินไป หรือว่าเขาไม่เห็นคุณค่าในน้ำใจที่คุณมีให้ มันคนละเรื่องกันเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าใจความคิดของเรา ว่าเรากำลังพยายามที่จะทำดีกับเขา ก็เขาไม่ได้ต้องการไงคะ หลายๆเรื่องหลายๆอย่าง ถ้าไม่ได้เป็นการทำให้มันถูกที่ถูกเวลา มันก็อาจจะไม่มีความหมายเลยก็ได้ โลกใบนี้ไม่ได้ใจร้ายกับเรานะคะ แต่กลายเป็นว่าคุณต่างหากที่คิดว่าความคิดของเราเองนั่นเองที่ทำให้เราเลือกที่จะทุกข์หรือเลือกที่จะสุขได้ ความคิดของเราทั้งนั้นค่ะ ที่ทำให้ชีวิตนี้มันสับสนวุ่นวาย เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องคิดอะไรที่มันซับซ้อนมันยุ่งยาก คุณแค่ไม่ต้องไปตีความหมายของมันเท่านั้นเองค่ะ ตรงไปตรงมาเขาแสดงออกออกมายังไง หรือเขาพูดอะไรออกมา ก็แค่แปลความไปตามนั้น ไม่ต้องแปลความหมายของมัน ลองดูนะคะ ไม่ต้องกังวลมาก ไม่ต้องให้ความหมายกับทุกๆประโยค ทุกๆคำพูด แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ โลกนี้ไม่ได้ใจร้าย แค่คุณอย่าใจร้ายกับตัวเอง โดยการหาความทุกข์มาให้ตัวเองก็พอค่ะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ